นิทานไทย
เจ้าลาที่สวมหนังสิงโต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกซึ่งมีลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ลาตัวนั้นไม่ได้เป็นลาทั่วไปธรรมดาธรรมดาเพราะมันเป็นลาที่ทะเยอทะยานทะเยอทะยานมากๆด้วย
วันหนึ่งข้าจะได้ไปพระจันทร์และไปช่วยกระต่ายที่อยู่บนนั้น กระต่ายเหรอ กระต่ายอะไรอ่ะ กระต่ายนั่นไง ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ งั้นถ้าตอนเจ้าไป เจ้าไปเอาสีส้มจากพระอาทิตย์มาให้ข้าด้วยนะ ได้สิได้เลยแต่เดี๋ยวนะนี่เจ้าพยายามจะล้อเลียนข้าเหรอ พยายามเหรอไม่เลยไม่ได้แค่พยายามฉันล้อเจ้าจริงๆ
แต่ไม่มีอะไรจะทำให้เจ้าลาหมดกำลังใจลงได้ เขาทะเยอทะยานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่นั่นละเป้าหมายของเขามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
วันหนึ่งข้าจะบินไปกับพวกนกใช่ใช่เลยบินดังฟิวฟิวบินไปไกลเลย
โอเค
ไม่แน่ข้าอาจจะพาเจ้าขี่หลังได้นะเจ้าจะได้เดินทางเร็วๆ
โอเค
และไม่แน่เราอาจจะ
ก็น่าสนุกดีนะเอาไว้เจอกัน
ได้เลย
เจ้าลาที่น่าสงสารไม่มีใครในป่าเข้าใจเขาหรือจิตวิญญาณของเขา
เหมือนทุกทีแล้วนะข้าก็จะเรียกกำลังใจกลับมาและเจอความฝันเป้าหมายใหม่ มีข่าวอะไรมาบอกข้าเจ้าจิ้งจอก สิงโตหายไปไหนไม่รู้ นี่สัปดาห์กว่าแล้วนะข้าว่ามันโดนนายพรานล่าแล้วล่ะ มั่นใจนะ ข้าว่าน่าจะใช่นะหัวหน้า น่าจะใช่เหรอ เจ้าคิดเองเออเองแบบนี้ข้าจะประกาศว่าข้าเป็นเจ้าป่าได้ยังไง ไปเอาหลักฐานจริงๆมาไม่งั้นข้าจะกินเจ้าก่อนนี่ละ งั้นได้หัวหน้า
เจ้าลาได้ยินที่สองคนนั้นคุยกันแล้วสงสัยว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันและทันใดนั้นแอปเปิลก็หล่นลงใส่หัวเขา
โอ้ย เอ้ย นั่นใครน่ะ คือ ข้าอะไร ข้าคือลา ลาเหรอ ไหนบอกมาสิเจ้าลา เจ้าไปแอบฟังข้าตอนไหน ข้าเหรอ ไม่ ข้าไม่ได้แอบฟังข้าแค่เดินผ่านมาแล้วคิดเรื่องแต่งงานกับเจ้าหญิงไปด้วย เจ้าหญิงเหรอเจ้าหมายถึงเจ้าหญิงที่เป็นมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ใช่ท่านวันหนึ่งข้าจะไปที่อาณาจักรที่มีเจ้าหญิงที่สวยที่สุดแล้วขอให้ราชายกนางให้กับข้าแล้วใครจะกล้าปฏิเสธข้าได้ล่ะข้าหล่อขนาดเนี้ยใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่มาใช่มาใช่หรือเปล่าวะ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ข้าจะฆ่าเจ้าไม่ท่านไม่ ท่านเสือหยุดเถอะ เฮ้ย ฟังข้าเถอะเอาจริงๆไอ้ลาตัวนี้มันบ้ามันชอบคิดอะไรบ้าๆอยู่ตลอดสัปดาห์ก่อนมันอยากจะไปช่วยกระต่ายที่ดวงจันทร์ตอนที่มันเล่าว่ามันอยากจะแต่งงานกับเจ้าหญิงบอกเลยว่าไอ้ลานี่มันคิดแบบนั้นจริงๆ
ตอนนั้นเสือหัวเราะก๊ากออกมาอย่างดัง
<laughs> โง่จริงๆขอบคุณนะเจ้าลิงไม่อย่างนั้นข้าคงเผลอกินไอ้โง่นี่ไปแล้ว ขอบคุณนะท่านและขอบคุณเจ้าด้วยเจ้าลิง ไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจแล้วกินเจ้า
เจ้าลารีบหนีไปจากตรงนั้นทันที วันนั้นเขาคงดวงดีเลยรอดไปได้ ขณะนั้นสัตว์ทั้งหลายในป่าเริ่มทนไม่ไหวกัน ราชาของเราหายไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ได้เวลาที่เราจะยอมรับความจริงแล้วมั้ง
ไม่อย่าพูดแบบนั้นสิถ้าเกิดอะไรขึ้นกับราชาของเราชีวิตของเราก็จะอยู่ในความเสี่ยงนะ ไอ้เสือไม่ยอมปล่อยเราไปแน่ เราต้องขอพรนะทุกคนเลยเราต้องขอพรพระเจ้าให้พระราชาของเรากลับมาให้ได้ไม่งั้นเราทุกคนแย่กันหมดแน่
โอ้พระเจ้าค่ะขอละค่ะพาผู้มาโปรดของเรากลับมาทีนะคะเราอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ไหนกัน
ในขณะที่ข้าต้องอยู่คนเดียวเดินไปเดินมาในป่าต้องเศร้าต้องโดนปฏิเสธไม่มีใครให้เกียรติข้าทุกคนเอาแต่ล้อข้าตลอดหัวเราะใส่ข้าด้วย วันหนึ่งข้าจะเป็นเจ้าป่านี่แหละเฮ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> นั่นมันอะไรกันน่ะ
เขาแปลกใจมากเจ้าลาเจอหนังของสิงโตเจ้าป่าอยู่ใต้ต้นไม้
หนังของเจ้าป่า นายพรานคงทำมันหล่นเอาไว้อะ
เจ้าลาไม่คิดมากเขาเอาหนังของสิงโตมาสวมทันทีเพื่อความพอใจของตัวเอง
<laughs> ข้าคือราชาเจ้าป่าดูข้าสิข้าคือราชาเจ้าป่าดูข้าสิเดินเชิดหน้าทะยานอย่างราชสีห์ดูข้าสิทั้งมีอำนาจและความภาคภูมิดูข้าดีๆสิ
เมื่อเขาเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขใจกระโดดร่าเริงไปตามจังหวะเขาไม่รู้ตัวเลยว่าสัตว์หลายตัวคำนับให้เขาทันทีที่พวกมันเห็นเขา
ราชากลับมาแล้วราชากลับมาแล้ว
อะไรนะ
ข้าเพิ่งเห็นท่านเดินกลับมาเข้ามาในป่าเนี่ยแหละอารมณ์ดีด้วยนะ เขามาแล้ว
และตอนนั้นสัตว์ทุกตัวก้มหัวเคารพเจ้าลาในหนังสิงโตทันที ท่านราชายินดีต้อนรับกลับมา
เดี๋ยวอะไรนะ
เจ้าลาตกใจที่ทุกคนทำอย่างกับเขาเป็นราชาจริงๆ
เราเริ่มห่วงท่านมากเลยนะท่านราชา <coughs> ข้าก็แค่อยากจะไปพักนิดหน่อยลืมมันไปซะและข้ากลับมาแล้วในฐานะราชาของพวกเจ้าสิ่งแรกที่ข้าจะทำคือการไล่เจ้าเสือไปจากป่านี้
ยูฮู
เยี่ยมเลยยูฮู ข้าจะไปจัดการเจ้าเสือ หัวหน้าหัวหน้า มีอะไร ราชาสิงโตกลับมาแล้วและเขากำลังมาล่าท่าน อะไรนะ คือข้าไปแอบฟังมาเขาดูเปลี่ยนไปเขาดูมุ่งมั่นมากกว่าเดิมอีกอะท่านหนีก่อนดีกว่านะเขากำลังมาแล้วอะ
เจ้าเสือกลัวตายเลยรีบหนีออกไปจากป่า
พาข้าไปกับท่านด้วยหัวหน้ารอข้าด้วย
จิ้งจอกตามเขาไป เหล่าสัตว์ดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีพวกเขาเชียร์และหัวเราะและชื่นชมราชาของพวกเขา เจ้าลาดีใจมากที่เห็นสัตว์ทุกตัวชื่นชมเขาราวกับว่าเขาเป็นราชาสิงโตจริงๆเขาดีใจมากจนแอบเก็บอารมณ์ไม่ไหวเลยเผลอร้องออกมาอย่างดัง สัตว์ทุกตัวทึ่งมาก อะไรนะ เจ้าไม่ใช่ท่านราชาเหรอ
เจ้าคือตัวปลอมเหรอ ข้าขอโทษที ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอม สัตว์ทั้งหลายโกรธมากเลยวิ่งไล่เจ้าลาที่โยนหนังสิงโตทิ้งแล้วหนีเอาชีวิต เขาหนีเขาหนีเขาหนีวิ่งจนไปสุดป่า
ข้าช่วยชีวิตพวกนั้น พวกนั้นตอบแทนข้าแบบนี้เหรอ ถ้าเจ้าสงบปากสงบคำแต่แรกเจ้าอาจจะได้เป็นราชาไปอีกนานแต่เจ้ากลับเผลอตัวด้วยเสียงร้องโง่ๆของเจ้า เอ้ย ข้าจะทำยังไงดี จะไปไหนดี อย่างแรกเลิกฝันกลางวันก่อน เริ่มเป็นตัวของตัวเองซะ แล้วอย่างที่สองจำเอาไว้เสมอว่าคนโง่น่ะอาจจะแต่งตัวหรือสร้างภาพหลอกคนอื่นได้ แต่ยังไงคำพูดของเขาก็จะเผยธาตุแท้ของเขาออกมาอยู่ดี
เจ้าลาเข้าใจสิ่งที่เจ้าลิงสอน และเขาพยักหน้าอย่างเศร้า มันกลับไปตามทางของตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็เลิกฝันลมๆแล้งๆ แล้วทำงานหนัก
ระวังนะ ข้าเคยเป็นราชานะ